เอาฟาสโกมาขีดเข่าเข่าท่วมหัว
อืม
แม่ไม่มีร่มมีอะไรเลย
งามขนาดบ่แม่อืม
แล้วก็ ยาสีฟันก็ดี
ครับ
ดีงัวเป็นแผลราคาสี่ห้าหมื่นแม่ เอายาสีฟันใส่หายหมดเลย
ครับ ครับผมอืม
แม่ ดีจริงๆจ้า
ครับขอบคุณครับ
เขาท่วมหัวไม่มีร่มมีอะไรเลยรวงใหญ่ใครเขาถามแม่ว่าเอาปุ๋ยอะไรใส่แม่ก็บอกว่าของบุญมาพันดวงพากันที่ใช่พากันใช่
อืม ชิด อืม
เออปีหลานที่ใช่กันหมดหมู่บ้านเลยจ้า
<laughs> อยู่ที่ไหนครับแม่นี่อยู่ไหน
อยู่โคราชจ้า
โคราชเนาะแม่เนาะโคราชกันเองนี่เนาะขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าโคราชกันเองนี่แหละจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมาพดวงครับรับสายครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ไอ้ที่สร้างยานี่มาส่งบ่ครับเนี่ย
เอายังแน่นอเอายังแน่
มาพัด ยายาสลายแดง นะครับที่เป็นน้ำนะครับ
อาหารเสริมน้ำสาหร่ายแดงเนาะครับผม
ครับ
อาหารเสริมน้ำสาหร่ายแดงได้ครับ อยู่ที่
ไอ้มัน อยู่อยู่บ้านหนองไปล้อมครับ
อำเภอ
อำเภอแก้งข้อครับ
แก่งคอยชัยภูมิเนี่ยอืม
ครับไอ้มองมองไอ้ซักน้ำสาขาแก้งข้อมีบ่คันมีที่ไปซื้อเอาก็ได้
มีครับเบานั้นน่ะ เดี๋ยวให้เบานั้นฆาตกรใจโทรหาเด้อสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วกันพี่น้องเนาะสวัสดีครับผมบุญมากพระดวงครับ
ครับผมสั่งไอ้ฟาสโกหน่อยครับ
ฟาสโกรโปรตีนพืชป่ะครับ
ครับฟาสโกก็สบู่อะไรอาบน้ำนะครับหนึ่งก้อน
อยู่ เนาะสบู่สูตรอาบน้ำหนึ่งก้อนเนาะชิงหลิงนะฮะอยู่ที่ไหนครับอำเภอ
ครับ อ่าโชคชัยถ่ายกับหลุงโชคชัยครับ
เอาอำเภอโชคชัยนะฮะขอบคุณครับเดี๋ยวผมให้ตัวแทนทางโชคชัยโทรหานะครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมากผู้ดวงครับรับสายครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
ดอกเตอร์ โอ้เรื่องวันบุกตายสาวน้าใหม่เนาะ
อืมเห็ดน้ำไหม
แล้วมันเขาแบบแม่ก็เลยว่า
ครับ
แม่สังวัดเป็นเรื่องเหตุเขาไปหาแหละ
ครับครับแม่
แต่ว่าเอาเป็นขีดเด้อมาสนอกว่าแก้พวกยักษ์ฟาดปูไหมถูกร้ายไหม
อืม อ้าวมาขี่ได้ไทยเปรตฮะ
คนเรียนออนไลน์เป็นมันว่าใครได้ฟังที่เขาขึ้นเนี่ย
<laughs> โอ้ไปได้ฟังวิทยุ
บางนี้ไม่เขาไม่เอาไปให้จ้าเพราะนั้น
อืม
เป็นเขาแก้อ้อยอยู่บ้านนั่นแหละแต่ว่าเป็นว่าได้มาฟังวิทยุเป็นเจ้าไปแจ้งเขาสินะ
ครับผม อืมความหมายเห็นนะ
มันก็ได้ว่าโป้าโกไปกินเด้อลูกหลานว่าสะดอกแม่ก็มาให้แม่ก็คือใส่ที่หันแล้วสั่นแม่กินหมากไม่หมากไร
ครับ ครับ
เอาไปกินที่แรกเปล่าเนาะค่ะเนาะมันก็ไถดินขึ้นมันก็บ่ทันงามปานใดมันก็ล่ะ
ครับ ครับ ครับ
บาดนี้ผมเป็นหาขีดได้หลายเทื่อเจ็ดหมื่นสิบเทื่อหนึ่งหรือว่าอาทิตย์ห้าหมื่นขีดหนึ่งเทื่อหนึ่ง
อืม ครับ
ด็อกเตอร์เอ้ยไปเบิ่งบัดนี้เขาสวนคันแท้นาขึ้นอีพออีแม่เอ้ยบ่มีหม่องที่ลูกเบิ่ง
อ
งามืค่ะงามแน่
มอันข่าวห่อนะ
โอ้ยแก
ครับ
หลาย
ครับผมโอ้ขอบคุณครับ
ค่ะโอ้ยจะมาติดยาที่มันวันนี้เว้าเรื่องนี้เด้อค่ะบัดนี้เด้อขอเวลานิดนึง
เรื่องใดเรื่องใดเอาเรื่องยังแม่
น้องเต้ามาจากร้อยเอ็ดนั่นที่เคยตายบัดนี้
ครับ
หาเขาให้กินโอ้ยเจ็บแถวกินบ่ได้ว่าซั่น
อืม
โอ้ยมาเอายาที่มันเป็นตาแท้ที่ไปใส่ว่าซั่นออกว่า
เออเออเออ
ก็เลยเอาใส่เอาใส่ยกแม่เลื่อนขึ้นไหม
ครับ นั่นเด
หลักมดแดง
เออ
บ้านนี้ โอ้ยจะไหนจะสิได้ใส่เนื้อพนาว่า
ครับข้อหมาย
บ้านนี้ฉันก็เลยอุปคือน้องเห็นเนี่ยเนาะฉันออกมาซื้อให้หกหลอดก็เมียมันเป็นตุ้มอยู่วัน
ครับ เอา
พวกเมียก็ว่าโอ้ยคันขายตั้งตัวกันแล้วต้องเอาสบู่ทิ้งลิงอ่ะสูตรอันที่ลูกตายให้นั่นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
อันไอ้ก้อนเดินมาขาดตลาดพอนะสบู่ทิ้งตายไหมโทรไปถามมันจะได้ใส่ยาที่ฟัน
<laughs> ครับ ครับผม
แถวกระร้อนละวานนะแรงเขาเลี้ยวพอนะ
อืม
แรงเขาเลี้ยวบัดนี้แม่นั่นว่าเป็นนั่นตุ้มนั่นเท้าแล้วค่ะบัดนี้
ความหมายเห็นกระได ครับ
เป็นตุ้มมันก็ดีขึ้นพนะว่าโอ้ยหาซื้อเด้อร้อยเอ็ดสาขาพันยวงไหนค่ะ
ครับร้อยเอ็ดอำเภอเมืองครับ
ร้อยเอ็ดอะค่ะ
โยมอำเภอเมืองตรงข้ามก็บอกสร้อยเอ็ดครับสะพานลอยนะ
โอ้ เป็นเนาะอยากจะอยู่ทั้ง
ครับออดคเน ครับผม
อำเภอเอราวัณมา เสือเด้อว่าสันดอกร้อยเอ็ดบัดนี้โทรมาถามแล้วก็ติดถามคนว่าสาขาอยู่บ่เคยโทรไปบอกกันสันนะค่ะ
เอาเอา เอา เอาจังสันนะแม่เนาะสายข่าวหลาย
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะคะโอ้ย
ครับ
เอาจ้าจ้า
ครับขอบคุณคุณแม่หลายๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณหลังไมค์ที่ช่วยรับโทรศัพท์ด้วยนะครับมี
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแตนพ่อถึงซอยรับสายหลังไมค์ หลายคนนะครับอืม ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สองอ๋อหนุ่มมีซอ หนุ่มมีซอมือซอในโอนสายผิดบ่ เจ้าของเพลงใจจางเพลงฮักขับเป็นผู้รับสายหลังไมค์ให้ วันนี้นะครับ ยอดวิวก็หลายๆดอกเพลงเพิ่นก็ได้ สวัสดีครับบุญมาพระดวงครับรับสายครับ
เออเอา
ครับ
ให้ถามเนี่ยให้ถามเนี่ยแป๊บนึง
ถามมา
เขามันมันเป็นออกที่ขาวขาวสีพอเด็ดบ่
ได้ครับ
เขาคือมาเขาใต้ใต้
เออเออสีได้เลยครับสีย้ำแรงได้แม่เด้อสีหาหกแรงเด้อ
ติดติดจังไหนเนี่ย
สีหาหกโมงแรงสีย้ำแรงขันมีฟอร์ดนะ
ติด มันมันสิฉีดจากที่ที่ต่อน้ำจากลิตร
ใส่หลายเลยครับสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับสามสิบซีซี
แต่มันมาทันลงปันไดดอกมันนะหน้าขางเที่ยงเขาเป็นยันหรืออยากกั้นไหวนะหน้าขางเที่ยงติดกันมันเป็นหลาย
อ่า ครับ ครับผม ครับเอาใส่หลายเลยได้แม่เด้อสวัสดีครับขอบคุณครับ
อืมจ้าจ้า
สวัสดีจ้าขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมากพันดวงครับรับสายครับ
รวดจะติดปฏิ
สวัสดีครับ
ครับผม ใช่ครับบุญมาพูดสายอยู่ครับคุณแม่ครับ ว่าจังไหนเนาะ ไม่ได้ยินนะครับสายต่อไปนะ สวัสดีคร
ฮัลโหลั
บครับผม ได้ยินบอ
เออใช่เบอร์ป้าพิมพ์ป่ะ
ผมบุญมาพันดวงครับโทรผิดจ้าสวัสดีครับครับโทรผิดจ้า
อ๋อ
ขอบคุณทาง Facebook ด้วยนี่ Facebook โอ้คนเขาเบิ่งหลายตัวนั้นเนาะ พิมพ์คำว่าบุญมาพันดวงภาษาไทยนะครับเข้ามาใน Facebook ก็ได้รับ ชมนะครับเริ่มต้นจาก ทางด้านของ บุญมาเฟซเพจเขามีอยู่ป่ะ เพจตัวไหน พิมพ์มาจากไหน บุญมาทีวีนะครับ พิมพ์เข้าบุญมาทีวีก็ได้นะครับ คุณคมกริบกุหลาบขาวทางยโสล่มเริ่มเย็นแล้วนะครับบึงกาฬหนาวแล้วนะครับเมื่อเช้ายี่สิบเอ็ดองศานะครับ อ้วนกำลังดีสวัสดีครับพี่กองพ้นครับอืมอ้วนกำลังดี ชันชัยจตุรงค์ครับต่อแล อ่าอ่าเพลงต่อแลนี่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับเบานุหวานเจี๊ยบครับเบ้ยเมื่อคืนนี่เนาะเป็ดเนี่ยเป็ดตอดผี <laughs> เป็ดเอาผีลงหลุม <laughs> บ่อยากพากก็สั่นเด้อืม แมนยูน่ะอืม เป็นไดแมนยูแมนยูน่ะเจอลิเวอร์พูลน่ะอืมบ่อยากพากก็สั่นบ่แม่นหนังผีว่าสัญญาณย่าน เบาไก่ไทยบุญมาสวัสดีครับท่านประธานครับ สวัสดีครับเบาไก่ไทยบุญมาอยู่ที่สุพรรณบุรีนะฮะ อย่างนี้คุณโรโรนินาบ่ สวัสดีครับแฟนรายการค่ะขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากมายเลยนะฮะอยู่ทางผุนคุ้นสายน้ำไม่ไหลกลับฟ้าหลังฝนสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม คุณอย่างน้อเอลูชั่นบ่ สวัสดีค่ะ คุณสุภาพปฐมอาภรณ์พงศ์สวัสดีครับ ป้าก้อยฟาร์มจระเข้ท้ายบ้านครับสวัสดีครับป้าก้อยครับสบายดีอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอองตองนะป้าก้อยเนาะ สาวแตนครับสวัสดีจ้าอำเภอเพ็ญนะครับ ชมอยู่บ้านนาจ้าสีชมพูใส่สินค้าของคุณมาทุกอย่างเลยค่ะ เน้นนะคะทุกอย่างกสันคุณ Evolution X Human บ่ คันอ่านผิดขออภัยครับบ่ปองภาษาฝรั่งพันใด <laughs> คุณอภิสิทธิ์เยาวนิชนะฮะขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ร่องคำสัญญาณเสียเฮ็ดให้แน่ครับนะ คุณวันเพ็ญตาโตกุลวงศ์สุพันนอกครับสวัสดีครับประธานทางด้านของ อ่าปทุมธานีมื้อนี้วันเกิดอ่าป้าเพ็ญบ่อ่าเจเพ็ญป้าเพ็ญขอให้มีความสุขหลายๆเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงแก้มแดงอองตอง อองตองอองตองนะครับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองเนาะ สายน้ำไม่ไหลกลับอยากฟังผัวเปลี่ยนไปโอ้เอา ผัวเปลี่ยนไปเตรียมไว้เด้อคุณไอ เอฟ ซี จากอุบลค่ะคุณยายชอบมากกำลังเปิดให้ได้ยายดูอยู่นะทางอุบลขอบคุณครับ ทางอุบลเนาะนะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจัดให้นะผัวเปลี่ยนไปประสันเนาะขอบคุณหลายๆครับ บักโม่ข่อยหอดใส่ละบักโม่อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งเด้อเฟซบุ๊กก็ได้ ยันมืดอยู่เลยเพราะว่าเมื่อวานนี่ ได้บักโม่มาผัดลืมเอาบักออกส่งต่อนะครับตอนพาบักโม่กินเมื่อคืนนี่โอ้ยปลูกเองเนาะก็อยากอ้างในจักหน่อยนึงอยากอ้างบักโม่เจ้าของเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไลน์ก่อนนะรับโทรศัพท์ไปด้วยทำไปด้วยเนาะสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า ครับผม
ทางก็ได้ทางขวดได้ค่ะ
น้ำสลายหนึ่งขวดนะฮะ
เอาสองขวด
ยุใสครับ
เอาสองขวดค่ะบันโมน
บ้านโมน
จ้าบันโมนยันในเย้า
ตำบลพิสังอำเภอพิสัง
อำเภอเมือง
จังหวัดสิไดล่ะ
บ้านกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นออ๋ออำเภอเมือง
ค่ะ
กาฬสินธุ์บ้านโมงนอได้ครับได้โอเค
ค่ะบ้านโมน
ครับขอบคุณครับได้นะฮะเดี๋ยวให้ตัวแทนทางบ้านโมงโทรหานะสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับทางเพจทางนั่นน้ำแน่นะครับกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มป่ากุมบอนพ่อปันแขกแกงหางป่านั่งบ่อนพ่อปันขางฝ่าลันจักรจันห้องป่านคลองลันแอวโอ้ยจะเป็นอุดมสมบูรณ์ซะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับมากมายหลากหลายนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮัลโหลแม่สายบุญมาพันดวงบ่
แม่นล่ะครับบาบุญมากล่ะครับบอสาวอยู่อีแม่ค่อย
อันที่ยายอยากถามคือว่ามีแต่ยาแนวอื่นบัดนี้ยายเป็นงูสวัสด์อยากได้ยางูสวัสด์บ่มีวะ
อืม ก็น้ำสาลายแดงกับเอ็มทูนี่เด็กงูสวัสดิ์ก็กินได้ตัวเนาะเออ
ว่าแม่นมันมันอยู่หัวเป็นได้สามปีสี่ปีแล้วเริ่มไปเศร้าจากเถือมันอยู่ตา
หันลาเอาน้ำสาลายแดงหันลากินได้เลยครับอืมงากยัง
เออขวดนึงเท่าไหร่อ่ะ
ขวดหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ย
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
ยายสิมีเงินซื้อวะแกละแปดสิบกว่าปีละ
มันบ่ แปดสิบกว่าปีป้าด
ยายก็เป็นมาได้หลายโดนเลยมิแต่ยาอื่นอื่นยายเรียกโทรถามจะดอก
จ้าครับคุณยายอยู่ไสครับผมอยู่อำเภอไหน
ผมยายอยู่พ้นพิสัย
พ้นพิสัยเนาะครับ
จ้า
เอาสนะครับขอบคุณครับ
จ้าเอาพระเจ้าอวยพรจ้า
ครับสวัสดีครับอาเมนอาเมนครับยายครับครับเอาขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าแม่อวยพร จ้า คุณอาพันดวงบ่ค่ะ
แม่นละครับตัวเปลี่ยนๆเลยครับสดๆเลย
ยายโทรไปตั้งแต่ว่ามันสูงคนว่าที่โทรกลับไป
ครับผม
ยายไม่บอก
ครับผมอยู่อยู่อำเภอไหนครับ
อยู่ที่อยู่เฉยมันบ่
แม่คุณ
อยู่จังหวัดหนอง
อยู่หนองคายอำเภอเมืองบ่คุณยาย
ฮะ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายบ่
อ๋ออยู่อำเภอโพตาก
โอ้โพตากหนองคายครับโพตากหนองคายเอาอะไรบ้างนะ โอเคครับเดี๋ยวคุณยายเดี๋ยวลูกให้ตัวแทนผู้ตากนะจะเป็นบ้าบุญสนองโทรกลับคุณยายนะครับไปส่งให้เนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณยาย ขอบคุณทุกสายครับขอบคุณคุณเอ็มโยบ่ เอฟ ซี จากพิจิตรจ้า นะฮะขอบคุณหลายๆครับ รับชม อยู่นะฮะเสื้อสวยครับผมมาสันจิโปมคนจ่อนเจ้าของเพลงตุมุติมิตุมุติมิอุปุอิปิอึดหืดอันหาดโอ้กำลังดังเด้เพลงตุมุติมินี่เนาะนะฮะ คุณสรยันคำพิภาคครับเสียงดีเสียงดังฟังชัดมากครับท่านนะครับคุณตั้มพรสยาม เอฟ ซี ประจำอยู่จากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับนะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะฮะ แล้วก็คุณวัดร็อกลำซิ่งนะครับสวัสดีครับซอยประกาศครับอุบลรัตน์ตอนนี้น้ำเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปล่อยน้ำออกทุกวันครับโอ้ยตะลีตวนครับพี่น้องเนาะครับอืม ภาพจากข้างจังหน่อยโอ้สวัสดีครับ ไอ้สมจิตบ่อทอง เจ้าของเพลงอมตะตลอดกาลกุหลาบแดงเนาะ คันแม่นไผสิไปร้องฮัดร้องหมอลำนี่ก็สิไป อันขึ้นหรือว่าไปสมัครเป็นนักร้องนี่ต้องร้องกุหลาบแดงได้เด้ <laughs> ทุกคนนี่เนาะ ได้กุหลาบแดงนะครับจากสมจิตบ่อทองพี่ทุยเนาะไอ้ทุยไอ้ไส้นะครับ เป็นศิลปินแบบอย่างตัวอย่างที่ดีเด้สมจิตบ่อทองเนี่ยนะครับ ฟ้อนกระง่ามล่ำกระมวลอมตะตลอดกาลสวัสดีครับ สวัสดีครับบุญมาพันดวงครับ ได้ยินไหมครับ บ่ได้ยินบ่ได้ยินครับเอ้าไปเบิ้งคลิปบักแตงโมไงหลังจากที่ไปเก็บบักแตงโมแล้วบ่าวบุญมาปลูกเองกับมือนะฮะไม่ได้ใช้สารพิษนะครับไม่ได้มียาฆ่าแมลงไม่ใส่เลยนะครับเป็น แบบธรรมชาติครับปลูกอยู่คู่สานาบุญมาเนาะ ปลูกคู่สานาบุญมานะครับแล้วก็ ลองไปชมดูนะครับอ่ะได้ยังครับในบุญมาทีวีนะครับคุณเสร็จโหลดหรือยัง หนึ่งนาทีบอกขอเวลาบอกโอ้ยบาวมินไปใส่น้ำบาวมินนี่เนาะ ไปอดหลอดแล้วบ่หูเวลางานเลยไปกินข้าวเวลาเฮ็ดงานเนี่ยบ่ไหวเลยบาวมินเนี่ยอืมยังมื้อเช้าเฮ็ดหยังอยู่เนาะอืม <laughs> อ่ะศูนย์แปด เก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
แม่น ท่านดอกเตอรบุญมาบ่ครับ
แมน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 
นะครับถ้าผมจะส่งเพลงให้จะส่งไปวิธีให้น้องครับ
ส่งมาทาง Facebook ก็ดีพอมันมีหม่องเพลงนี่แต่งเพลงไว้บ่
ครับผมอัดแผ่นอัดร้องแบบอยู่ในแต่ว่าอยู่ใน YouTube มีอยู่เลยครับ
โอ้ YouTube ไปเปิดกับพิษลิขสิทธิ์เพิ่นแล้วเนาะอืม บอกทันทีเลยนะอืม
ครับแมนอยู่แมนแมนแมน
ครับของเฮาลิงก์ทาง
จะ
Facebook บุก Facebook ถึกล็อก
ถ้าส่งแฟลชได้ไปได้บ่ครับ
ส่งแฟลชได้สิเอามาอันแฟลชได้อันก็ส่งมาตัวครับสิเออส่งมาทางแฟลชได้เด้อ
ครับ ส่ง
ครับ
ครับ
ครับผม
ผมจะอัดเพลงสดอัดเพลงสดสดเรื่องเพลงวีวันเฮิบเนี่ยไปให้พร้อม
เบ้ ยบ่ธรรมดาตัว โอเคสนะครับ
ครับผม
ครับมาดูครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อเนาะ ขอบคุณทุกสายนะครับขอบคุณมากมายมาแล้วบ่บ่เสร็จ มาแล้วนะเอาไปนะครับไปชม
สำคัญไปกว่านี้ครับมี
คลิปนะครับเมื่อวานนี่
มีอะไรครับ
เมื่อวานนี่ไป
แตงโมอุ้ยนี่ครับ
กินบักโม่ อืม แตงโมคนนะ มีมีมีคำบรรยายอยู่เด้ในหัน
ปลูก เองอยู่ข้างคู่นี่ครับข้างคู่น้องเขากับปลูกเขาเป็นแต่ว่าปลูกหยอดไว้น้ำข้างต้นบักพร้าวต้นนั้นต้นนี้ไว้ครับ
ตัดคำบรรยายไปเลยปิดไมค์ทางนี้ เดี๋ยวบรรยายให้ฟังดอกทางนี้ไว้ยินเสียง
จะลองปาดแตงโมลองดูนะครับจะลองดูนะครับว่า
บักโม่ใหญ่ปาดบักโม่ใหญ่มันสีออกเป็นยังไงบ่ได้พี่น้องเด้อ
เป็นยังไงเนาะนี่ครับสิปาด
สีแดงใจวายบ่เด้อ
แตงโมสุกุลพิกุลกินได้นี่
เพราะว่าผู้ปลูกกับบ่ฮู้ว่าเป็นโม่หยังอะนะ
ตั้งใจได้นี่
แบบ
หน่วย
เออ
ตั้งใจเล่นป่ะ
นี้น่าจะหน่วยนี้น่าจะประมาณจัก
ประมาณสิบกว่าโลครับสิบเกือบสิบเอ็ดโล
สิบโลน่าจะได้ต้องปาดยังสิบอ่ะ
เมื่อวานอากาศก็หนาวพอดีครับประมาณยี่สิบสอง
หรือเอาสิ
ต้องอะไร
เอาสิ
องศา
นี่ครับไพ่นะครับ
เอาอะไรเนาะ
อ่า
นะฮะนี่ครับปาด
ว่ามันสิสุกบ่เนาะเฝ้าเก็บผล
แตงโม
เป็นงูลูกเราเป็นสิบ
จึง
โอ
โล้
แม่นครับสิบ
ย
บ่
โล
เบิ่งไง
แต่เขาปลูกขายยังบ่บ่ซ้ำนี่หั่นนะ
ตายคือเป็นยังสิบบาทนี่
จนจะเตรียมพระธาตุเนาะ
สุกไปเนาะเฝ้าเก็บผล คันบ่สุกนี่โทษยายน้อยเด้อ
เด
บอกว่าสุกแล้วแล้ววะ
ครับ
อืม
แตงโมโอ้ลืมว่าพี่น้องฟังวิทยุบ่เห็นน่ะรูปน้ำเนาะ
ย้อนว่าอยากกินเร็วเหนือย่าน
<laughs> ให้เราไปเบิ่งใน
อุ้ย
Facebook ด้วยครับแล้วพิมพ์มาบุญมาพันดวงก็ได้
แตงโมน้ำผึ้งครับ
โอ
โอ้สายน้ำผึ้งเป็นเป็นน้ำผึ้ง
เหลืองครับเหลือง เหลืองอึม
โมเหลือง
เป็นพันธุ์น้ำผึ้งแตงโมเหลือง
เหลืองสายน้ำผึ้งนะครับเป็นพันธุ์
โอ้
โอ้
เหลืองอ่า
ปาด
กินสบายใจกินได้
ไม่ธรรมดา
อ่า
ทุก
บ่
ครับ
ว่า
ธรรมดา
สีน้ำผึ้งนะครับ
อ่าน้ำสีน้ำผึ้งหวาน
เดี๋ยวนะซูมก่อน
อืม
แบบ
ซูมก่อน
หวานหอมขึ้นน้ำผึ้งนะครับกลิ่นรสชาติอร่อยมากนะฮะนั่นคือ แตงโมนะครับอันนี้ปลูก เอาเน็บเน็บเน็บไว้น้ำคู่สาเลยครับเน้นคู่สาอยู่หน้าบุญมาครับ เดี๋ยวมืออื่น เสียไปเบิ้งภาพไปเบิ้งสวนองุ่นครับ สวนองุ่นที่นาบุญมาหรือจะดูวันนี้เลยเมื่อเช้าผมไปแวะเบิ้งอยู่ เอาป่ะล่ะ ต่อเนื่องเลยป่ะเบิ้งสวนองุ่นป่ะเพราะว่าองุ่น องุ่นผมปลูกได้สองเดือนกว่าจะเข้าสามเดือนแล้วนะครับองุ่นเลือกสิไปเบิ้งอินทผลัม อินทผลัมปลูกได้สี่เดือนครับ ไงแล้วองุ่นปลูกได้ อ่าน่าจะสามเดือนบ่บ่ถึงดอกเนาะบ่ถึงสามเดือนนะเบิ้งทากินมึงนะพี่น้อง <laughs> มันแสบเดี๋ยวมันหวานแสบกรอบ นะฮะนี่คือเอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งองุ่นไปให้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อทาง Facebook อาจจะหมดไปนิดนึง เดี๋ยวสตูทีวีนะครับ มีโดมกัญชาพร้อมหมดเลย อ่าองุ่นอ่าครับ เดี๋ยวกำลังโหลดแป๊บหนึ่งเด้อครับผู้ที่
ปลอดสารพิษ
เอาโหลดทางเฟซดูนะครับนะครับเอาขอบคุณทุกท่านครับที่อุตส่าห์ฟังอุตส่าห์ชม
ยังเหลือไว้ให้โชว์อยู่สองลูกลุงบอกอ่ะ ต้องมากินที่สวน
นะครับอ่ะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วครับคุณ
ต้องกินที่สวนค่อยอร่อย
เสร็จโหลดอะไรครับ อ่าสวนองุ่นบาวบุญมา อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งสวนองุ่นบาวบุญมาว่า องุ่นผมปลูกได้ประมาณ น่าจะเข้าสามเดือนนี่แหละครับต้นใหญ่ซ้ำใดแล้วก็ มือนี้ครับคนงานกับซอยกันใส่ปุ๋ยใส่ดิน ขององุ่นนะครับที่มีหลายสายพันธุ์ครับผมจื้อว่าได้ดอกสายพันธุ์ใดเนี่ยครับเพราะว่า หลายสายพันธุ์เหลือเกินครับพันธุ์ขององุ่นเนาะนะครับที่นาบุญมาส่วนสวนแอปเปิลเดี๋ยว อุบไว้ก่อนครับบักแอปเปิลใกล้เป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นดอกผมเสียมาออกว่าเบิ่งครับแอปเปิลกะ ปลูกหลายเติบอยู่นะครับมายังครับคุณเสียถ้ามาก็ปล่อยไปเลยนะฮะสวนองุ่น ที่นาบุญมา รับสายไปก่อนสันสวัสดีครับ ฮัลโหล
ครับ
ครับผม
คุณบุญมาพันดวงบ่ครับ
แม่นครับบุญมาพันดวงแหละครับบอสายอยู่ครับ
ครับผมว่า อยากสั่งผลิตภัณฑ์วีวันครับจัก กล่องได้บ่ครับ
เคยกินแล้วบ่ครับ
ว่าครับบ่เคยกินเห็นตั้งแต่อันหมู่เขาเจ้ากิน
เอาหัวตะมูเขากินเขาบอกสู่ฟัง
ครับเขาบอกสู่ฟังครับ
อยู่ อยู่ไสครับอยู่อำเภอใดครับ
อยู่อำเภอกุดชุมครับตำบลนาโซ
กุดชุม อ๋อเดี๋ยวให้เบาหนุ่มมีซอโทรหาเด้อ กุดชุมหนุ่มมีซอนะครับรอรับสายนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับแต่ต่อไปสวัสดีครับผมบุญมากครับ
ครับผม
ได้ยินบ่ครับ
ฮัลโหล
ครับผม
จ้าสั่งไอ้ยาสีฟันเนี่ยค่ะ
ยาสีฟันนะฮะอยู่ที่ไหนครับอำเภอ
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายบ้านกองนาง
ถ้า บ้านกองนางท่าบ่อหนองคายเนาะสวัสดีครับ
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาแล้วบ่สวนองุ่นน่ะ ได้ยังคุณเศษ เดี๋ยวบ่ลองเบิ่งก่อนนะเอาสันโอ้ยเราเฮ็ดหยังอยู่เว้ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
จ้า ไปจังไหนเนาะ เอาคือไปแล้วไปลงกด อ่าแคนเซิลเพิ่นนะครับเอา มาหรือยังครับ เอาไปเลยครับไปเบิ่งสวนองุ่น ปลูกนี่ครับผมเพิ่งปลูกได้ประมาณ ประมาณสามคือสามเดือนนะยังไม่ถึงสามเดือนเต็มมาได้ครับดูใบ พันบนพันดูใบด้วยครับพันนี่เป็นพันเป็นหน่วยอยู่แต่ว่าอีกประมาณ สามสี่ เดือนน่าจะเกิดหน่วย นะฮะนี่คือสวนองุ่นนะครับ ที่นาบุญมา โอ้ยถ่ายแบบไล่ตาเลยครับผู้ถ่ายก็ได้ <laughs> ถ่ายแบบเฝ้าเรียงด่วน ต้นน้อยๆก็มีกำลังขึ้นขึ้นบนท่านมู เป็นบางต้นดินอยู่หน้าผมเป็นดินเอียดเขาเอิ้นดินดินดินปราบเซียน ดินปราบเซียนจริงๆครับเพราะเป็นดินก้นสระขุดขึ้นมาถม ถมทีถมทีหน้า แล้วบาดนี้มันสิเป็นแบบเวลาน้ำฝนตกสิจื้นเวลา เวลาฝนตกแล้วสิจื้นนะครับแต่ว่าเวลาแห้งมันแห้ง ก้นบักจกกับบ่เขาครับ เออจนแบบคือมันเป็นดินแบบ ผู้ใดนักคือบานิคาเปรี้ยวครับ สี่จุดเจ็ด ครับลองคิดว่าความเป็นกรดของดินความเปรี้ยวเนี่ย สี่จุดเจ็ด ครับวัดค่าดิน ย่อมล่ะครับผู้ใดก็ได้มาแต่ว่าตอนนี้ผมก็กำลังคิดคิดค้นหัวเชื้อแบบจุลินทรีย์เอามาใส่ผสมน้ำ กำลังหดครับใส่รู้สึกว่าเออเขาทา ได้ผลปลูกนั่นปลูกนี้เริ่มงามแล้วตอนนี้ครับเริ่มเริ่มสวยงามแล้วครับนี่คือสวนองุ่นนะครับปลูกได้ สามเดือนแล้วนะครับใบกำลังออกหลายครับคาดว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือน น่าจะได้กินหน่วยนะครับอ้าวนะครับ โอเคเอาละครับ ปลูกงานก็ได้กินแล้วอยู่ซื่อๆกับจักเฮ็ดหยังครับ อยู่โควิดเด้ บ่ได้ไปไสเนาะ <laughs> แฟนอยากได้ผลิต อ่ายังพันผู้ชายอายุราคาเท่าไหร่ครับหกร้อยห้าสิบครับคุณครับคุณทศพรฟาร์ม หนูนากาฬสินธุ์สวัสดีครับจากซิฟันสดีโอ้ยว่าเป็นแต่แสบจะหนูหน้าวะทีไหม แสบจากกาฬสินธุ์เนาะโอ้ยออมมึงเด้เนาะสูตรไส้เวทออมเนี่ยปุ๊ โคตรยังมาออมหมูหนูแสบแท้ครับประเภทออมต้องใช้เวทประเภทพัดเวทเบ้าปืนอืมประเภททอดไข่เนี่ย เบ้าโหน่งอ่าประเภทเฮ็ดก้อยนี่เบ้ามิ้นเฮ็ดน้ำจิ้มนี่มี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 ประเภทไฟประเภทมันเด้นะครับอยู่นี่ <laughs> คุณอังเปานะครับลานล้าคุณยายทุม กำฟังอ่าฟังอยู่ประจำอยู่กำแพงเพชร เอฟ ซี บุญมาตลอดประสันขอบคุณครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
จ้า ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อใช่เลยแต่หน้ามันมาพันดวงไหมนี่
ใช่ครับบุญมาพันดวงครับ
อ๋อ เอาไอ้นั่นโทรติดต่อบอกไอ้
อืม ผู้ใดครับ
เครือข่ายกับโคราชให้ด้วยเด้อ
โคราชอำเภอเมือง
เอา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 ไอ้ไอ้ยาสีฟันสี่โลจ้าไอ้อะไร อะไรไอ้คู่กับไอ้น่ะนิกอตอะไรน่ะนะที่
โคราชาโคราชเนาะครับมิกฟอสกับ
ไอ้ยมไอ้
ยาสีฟัน
ใบ ยายก็จำใช่ไปหมดหลายยายจำชื่อไม่ได้ค่อยได้ไอ้อันที่มัน
ครับ
มันลุงต้นมันลุงใบอ่ะนะ
ครับผมอ่าขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับเดี๋ยวจัดการให้โคราชนะคุณยายเนาะสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณทางโคราชนะฮะ
อ่า ไอ้ จ้า
สายน้ำไม่ไหลกราบครับบอกว่า เอฟ ซี จากเชียงรายหนาวแล้วพี่น้องทางเชียงรายเนาะกำลังหนาวอยู่ทางพุ่น ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเด้อนะครับอ่ามากมายหลากหลายนะครับ อยากเป็นตัวแทนทำยังไงบ้างตัวแทนเต็มทุกพื้นที่แล้วครับเราไม่ได้สมัครตัวแทนนะครับตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทมาทุกมือนี่ครับตัวแทน คนเก่าบ่ออกไหมไล่ขาออกกับบ่ออกเลยนี่มิแต่มันก็เลยเตรียมแล้วนะครับอืมขอบคุณครับและคุณ สิทธิกาบ่นี่ หรือเสธิกาบ่ตอนเช้าบุรีรัมย์ก็เริ่มเย็นๆลมอิ่วๆแล้วโอ้ลมอิ่วๆเด้ นะสวัสดีครับคุณบุญมาคุณวันเพ็ญจินดาสวัสดีครับอีกเช็คสายหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปฟังเพลงสวัสดีครับผม
ยายอยู่บนพักเด้อจะสั่งยาทาน่ะ
อาหารเสริมสำหรับดวงตานะครับคุณยายอยู่ที่อำเภออะไรนะ
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับคุณยายได้เลย
ตำบลป่าเลาตำบลป่าเลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ได้ครับเดี๋ยวลูกให้ตัวแทนทางเพชรบูรณ์
สองกองแล้วก็ ยาอะไรได้อย่างนะคะ
ครับได้
สบู่ก้อนนึงเด้อลองดู
ได้ครับสักครู่หนึ่งนะครับ
จะมาส่งเมื่อไหร่แล้วคะ
เดี๋ยวเดี๋ยววางสายปุ๊บเดี๋ยวให้ทีมงานโทรกลับปั๊บนะครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณคุณสุบันเลเทสงด้วยสวัสดีครับ ฟังประจำทุกวันนะครับสีย่างสีสุราษฎร์ นะฮะใส่สินค้าทุกอย่างครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวทางทีวีเราเปิดอะไรครับ บ่จะขี่แต่มอเตอร์ไซค์เก่าๆเจ้าของน้ำโขงกันบ่ ครับอ่าทางวิทยุก็จะไปตามคำขอนะฮะ ฟังสปอตโฆษณาก่อนเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับทางวิทยุนะครับสลับกันไปเรื่อยๆเนาะสำหรับช่วงนี้ครับเบามาพักไปก่อนเดี๋ยวช่วงต่อไปพอกับเบาเอ็กโคคนโกเมืองอุบลราชธานีนะครับพักกันสักครู่ครับ